สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน ลาบงูเขียวพี่น้อง ลาบงูเขียวพี่น้องอื้อมัน เสร็จแล้วครับ ลาบงูเขียวใส่หมูพี่น้องแซ่บๆกับผักแกล้มหลายพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับผมมา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องลาบงูเขียว สะเดาผักชีหมกแตงหมกถั่วพี่น้องแซ่บๆครับผม อืม ผักหนอกนำ จัดเป็นเมนูแปลกๆเมนูแซ่บๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บคักครับ อืม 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 สะเดา อืม เป็นผักงูเขียวพี่น้องนัวผักก๊งฉ่าย อืม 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 ผักหนองงามพี่น้อง ผักหนองว่า ใบบัวบก อืม ผักชีน้องงาม กินกับเมนูลาบ หอม อืม อืม กรอบดีครับ อืม จัดเป็นเมนู แซ่บๆเลยน้อง อืม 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 อืมสุดยอดพี่น้อง แซ่บบ่ค่อยเลย เอามาลาบเบิ่งพี่น้องแซ่บ ลาบไปกับหมู เข้ากันปานหยังเลย อืม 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 กรอบดีครับพี่น้อง อืม โหระพางาม อืม อืม แซ่บพี่น้อง จับไปกับหมู อืม ผักเดินงามครับ ห่อ ห่อลาบงูเขียว อืม กินเป็นเมี่ยงคำไปเลย อืม อืม อืมอืม แซ่บครับ อืม อืม ข้างนอก หอมๆครับ อืม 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 กรอบดีครับพี่น้อง ลาบใส่ พริกข้าวคั่วพี่น้องหอม ลาบใส่กับหมู คือลาบหมูน่ะพี่น้องเฮ็ดแบบลาบหมูล่ะใส่งูเขียวมานำใส่ก๊งฉ่ายมานำลาบด้วยกันครับ แซ่บๆครับ จะได้อรรถรสแบบหอมข้าวคั่ว แล้วก็ กรอบๆพี่น้องแบบฟินเลย เป็นลาบกรอบไปเลยครับ อืม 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 งูเขียวเกือกข้าวคั่วพี่น้อง หอมๆเลย อืม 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 แซ่บพี่น้อง เป็นลาบมะนาวพี่น้อง ลาบงูเขียวใส่หมู ลาบมะนาวหอมๆหอมมะนาวหอมข้าวคั่ว อืม แซ่บคักครับผม ถ้าเป็นเมนูลาบพี่น้อง แต่มันลาบงูเขียวพี่น้อง เมนู เมนูใหม่พี่น้อง เมนูใหม่ ลาบใส่หมูแซ่บๆครับผม หอมข้าวคั่วแบบกรอบๆเลย เป็นลาบกรอบพี่น้อง จัดมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เอา ก่อนจากลาคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบคุณ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม เอาครับวันนี้ต้อง ขอตัวจากลาพี่น้องไปก่อนครับผมไว้พบพ้อคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวครับผม สวัสดีครับ